ไอ้ย้อน ถ้ามึงไม่อยากให้ลูกมึงตาย มึงเอาเงินมาให้กูเท่าไหร่นะ
300,000
300,000 ไม่งั้นลูกมึงตาย ไม่เชื่อมึงดู พูดกับแม่มึงเลย
แม่คะแบงค์ให้ลุงหมาน300,000ได้ไหมคะ
เอาแบงค์เยอะๆไม่เอาแล้วเอาเยอะ
เอาแบงค์เยอะๆมาๆเอาเพียงๆให้มาลุงหมานได้หมดเกลี้ยงเลยนะ
ๆเออ แล้วมึงลอง แต่กูอยากจะให้โอกาสลูกมึง กูจะไม่ฆ่าลูกมึงก็ได้แต่ถ้าลูกมึงพูดคำว่าชอช้างได้ กูจะปล่อยมันไป พูดได้ชอช้าง
ซอซ้าง
ลูกมึงพูดไม่ถูก มึงตาย ชอซ้างไม่ใช่ชอช้างเว้ย พูดไหม
ซอซ้าง
ไม่ใช่ชอช้าง
ซอซ้าง
ชอช้าง
ซอซ้าง
ผิด ชอช้าง พูดเยอะๆนะ
เรอะเรอะ
แล้วพ่อมึงแบงค์พันเยอะ
แบงค์พันเรอะเรอะ
ๆแบงค์พันแล้วกูไม่เอา ลูกมึงตายย้อนมึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกมึงต่อไปแล้ว จะฆ่าลูกมึง
ขอโทษ ขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาหัวมาเด้อ
ซอซ้าง
ไม่ใช่ ตาย
ขอโอกาสให้หนูครั้งสุดท้าย
เอาหัวมาเด้อ
ซอซ้าง
ไม่ใช่
ซอซ้าง เรอะเรอะ